แวะมาเที่ยวงานแข่งเรือที่เวียงจันทน์เบิ่งบรรยากาศคนหลายขนาดเลยพี่น้อง เพราะปานว่างานบุญธาตุหลวงเลย นี่คือบรรยากาศงานแสดงสินค้าในช่วงงานแข่งเรือยาวที่สนามริมโขงนครหลวงเวียงจันทน์พี่น้อง คนหลายขนาดเลยครับ ก่อนเที่ยวงานไหลเรือไฟมื้อนี้พามาชมทริปพิเศษที่นครหลวงเวียงจันทน์พี่น้องครับ สปีดโบ๊ทรอบค่ำครับ โอ้ ของกินของขายหลายแฮงพี่น้องครับ บรรยากาศครับพี่น้อง คืองานบุญธาตุหลวงเลย งานแข่งเรือนะ ออกพรรษาครับที่เวียงจันทน์ครับ ร้านขายตำขายยำพี่น้องร้านนี้ครับ ผัดหมี่ ทอดลูกชิ้น ปิ้งไก่ ปิ้งไต ปิ้งตับครับพี่น้อง ของกินอาหารหลายขนาดเลยครับพี่น้อง คนก็เริ่มเข้ามาเที่ยวงานหลายแล้วตอนนี้นะ รถติดยาวเลยรอบนอกครับพี่น้อง โอ้ ใส่เกาะเข้าพี่น้องอันนี้ บรรยากาศที่ริมโขงพี่น้อง คนหลายแฮงครับ บรรยากาศครับ โอ้ บรรยากาศพี่น้องเอ้ย
ที่ว่าอยากจะร่วมกันจับสลากเพื่อนำเอาเครื่องใช้ไฟฟ้าที่บูธของพวกเขาก็คือเลือกซื้อสินค้าภายในบูธของพวกเขาเป็นเงินรายการ
คนหลายขนาด
เนาะ พกเพียงแต่ 70,000 กีบ ท่านก็จะได้
คนแน่นริมโขงเลย
สองเทื่อเนาะ
ที่เล่นของคนปีนี้ครับ งานบุญใหญ่ประจำปีของชาวนครหลวงเวียงจันทน์ครับ บุญแข่งเรือครับพี่น้อง คนมาเที่ยวเป็นแสนเลย
ซื้อนมอ่ะ หรือว่าซื้อนมสามแพ็คก็ได้เด้อ สามแพ็คใหญ่เนาะ ก็จะได้จกสลากแล้ว ใครอยากลองจกมาจกเบิ่งโลดเนาะ
บรรยากาศงานคักขนาดเลยครับพี่น้องครับ
อย่างแน่นอนเนาะ สบายดี แวะก่อนได้เด้อ เอานมแซ่บๆ มาไว้ดื่มก่อนเนาะ แวะก่อนได้ แวะ
เอาไปใส่เมนูทอดอาหารต่างๆ เนาะ มา มา จัดให้ในราคาโปรเด้อ สำหรับใครที่มาวันนี้เนาะ ซื้อจากราคา 45 วันนี้เขาก็ขายเนาะ
บรรยากาศช่วงยามแลงนี่คนแน่นริมโขงเลย บรรยากาศสุดๆ เลยครับพี่น้อง พอปานมาเที่ยวงานบุญพระธาตุหลวงเวียงจันทน์ครับพี่น้องครับ ออกพรรษาครับ พามาทริปพิเศษที่เวียงจันทน์พี่น้องครับ มาเบิ่งบรรยากาศที่ริมโขงครับพี่น้อง คนแน่นเลยครับตอนนี้ครับ ร้านค้าร้านขายเครื่องขายของก็มีกิจกรรมหลากหลายเลยครับพี่น้องที่ริมโขงเวียงจันทน์ในช่วงงานบุญช่วงเฮือออกพรรษาประจำปี 2568 ครับ โอ้ บรรยากาศคนหลายแฮงพี่น้องครับ ร้านขายกาแฟนี่ กาแฟดิบกาแฟสดของเจ๊ดาว เอิ้นดาวก็ได้ เพิ่นมาขายจัดเต็มเลย เพิ่นจัดอยู่ตรงที่มีตลาดมืดเลยครับ อยู่แคมป์คองนะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งบรรยากาศที่ริมโขงกันครับพี่น้อง นี่คือสุดยอดบรรยากาศงานที่ประเทศลาว บุญแข่งเรือที่เวียงจันทน์ประจำปี 2568 ครับพี่น้องครับ ริมโขงนี่มีการแสดงแสงสีเสียงศิลปะวัฒนธรรมพร้อมพี่น้อง แล้วก็จะมีชิงช้ามหาสนุกให้นักท่องเที่ยวลูกหลานได้มาเที่ยวเล่นในช่วงงานออกพรรษาพี่น้องครับ โอ้ มีวงโปงลางครับพี่น้อง อยู่ริมโขงนะ นี่คือบรรยากาศที่ริมโขงนครหลวงเวียงจันทน์ครับ อ๋อ พี่น้องครับ คนเต็มเลยครับ บรรยากาศนะ คักขนาดเลย บรรยากาศสวยงามมากๆ เลยครับ ยามเย็นนะครับพี่น้อง มานั่งชมตะเว็นตกดิน แล้วก็มาเบิ่งบรรยากาศก่อนฮอดมื้อซิงใส่บุญช่วงเฮือครับ เครื่องเล่นครับ ทั้งเครื่องเล่น ทั้งชิงช้าสวรรค์ รถแข่ง แล้วก็มีรถไฟรางครับพี่น้อง บรรยากาศเหมือนกับยกไอ้เครื่องเล่นมหาสนุกมาไว้ที่ริมโขงเลย บรรยากาศมัน Amazing มากๆ เลยครับ ของกินของขายสตรีทฟู้ดเพียบเลย นั่งกินข้าวแลงเบิ่งบุญช่วงเฮือ แล้วก็พาลูกหลานมาเล่นชิงช้าอยู่ริมโขงพี่น้องครับ คักขนาดเลยมื้อนี้ ยำไข่ลูก ไข่เป็ดผัดหมี่ครับพี่น้อง คักขนาดบรรยากาศนะ คนแน่นริมโขงเลยครับพี่น้อง บรรยากาศจังซี่มีเฉพาะในช่วงงานออกพรรษาบุญแข่งเรือครับ จะมีของกินของขายหลายๆ จังซี่นะครับพี่น้อง คนแน่นริมโขงเลย บรรยากาศที่ริมโขงครับพี่น้อง ช่วงหัวค่ำนี่คนกำลังทยอยหลั่งไหลเข้ามาที่ริมโขงจุดนี้ครับพี่น้อง เป็นทั้งตลาดมืด แล้วก็เป็นทั้งงานบุญช่วงเฮือ แล้วก็ย่างไปบ่ไกลก็เป็นถนนคนเดินสีหอมพี่น้องครับ บรรยากาศสตรีทฟู้ดคักอีหลีเด็ดๆ เลยพี่น้อง ปีนี้นะ ขับมาคนทั้งหลายครับพี่น้อง บรรยากาศสุดยอดอะไรครับงานเพื่อนนะจัดยิ่งใหญ่ขนาดเลย ทั้งบูธเบียร์บูธกาแฟจัดเต็มเลยครับพี่น้อง สุดๆเลยงานนี้ฮะ จบงานนี้แล้วยังมีงานบุญธาตุหลวงในช่วงต้นเดือนหน้าด้วยพี่น้อง งานแบบมีของแสดงสินค้าแล้วก็อาหารพื้นเมืองของชาวเวียงจันทน์วางขายในช่วงงานนะครับ ขับมาคนทั้งหลายครับพี่น้อง จัดการคักขนาดเลย ตรงนี้ก็เป็นร้านกาแฟอเมซอนครับอยู่ตรงทางแยกวันนี้ครับพี่น้อง คนแน่นทุกพื้นที่เลยครับ บรรยากาศสุดๆเลยครับพี่น้องคนหลายแห่ง ผู้คนก็นักท่องเที่ยวก็ หลั่ง ผู้คนก็หลั่งไปที่ริมโขงจนหมดเลยเพราะ ว่าริมโขงเนี่ยมันมีกิจกรรมหลายอย่างครับพี่น้องน่าสนใจนะ ส่วนผมตอนนี้ก็ย่างนอนเที่ยวแถว ด้านหน้าของร้านกาแฟอเมซอนครับพี่น้อง โอ้ข้าวหลาม ข้าวหลามพี่น้อง บังเขาได้นี่เนี่ย30อ๋อโดย อันนี้20,000กีบเนาะอันนี้เนาะ เอาอันหนึ่งก็ได้เอา20,000ก็ได้ ซิมข้าวหลามบุญส่วงเฮือเวียงจันทน์เอาอันนี้เสื้อสีขาว โอ้ปิ้งไก่ไหม น่ากินมากๆเลยครับ ปิ้งนกกระทาแล้วก็ปิ้งไก่เป็นโตเลยนะ นี่คือบรรยากาศสตรีทฟู้ดรอบค่ำที่งานบุญธาตุหลวงเวียงจันทน์ครับพี่น้อง ปิ้งตีนไก่ครับวันนี้ แม่ค้านี่ขายจังได๋อันนี้ มันสุกหรือยังนี่
ยังบ่ทันได้
โอ้ ยังเนาะ
กำลัง
กำลังพี่น้อง ต้องรอคิวด้วยนี่เนาะ ปิ้งตีนไก่ครับ แนวกับแกล้มเป็นหลักกินขนาดเลยครับพี่น้อง ย่างกันต่อครับ ของกินเพียบเลย นี่คือสุดยอดบรรยากาศงานบุญที่ประเทศลาว ที่นครหลวงเวียงจันทน์ครับ บุญแข่งเรือเฟสติวัล ของกินลูกค้าเพียบแน่นงานตลอดเลยครับ ทุกมื้อเลย ไฮไลท์อยู่วันที่ 7 วันที่ 8 วันออกพรรษา จะมีการชิงชัยแข่งขันเฮือยาว ก็มาเที่ยวกันได้ครับในช่วงหยุดออกพรรษาเด้อพี่น้อง เวียงจันทน์คักขนาด แซ่บบ่
โดย
เออเนาะ แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้อง มีบาร์บีคิวกับร้านนี้ครับ นี่คือบรรยากาศทางเข้างานครับ เอามาเที่ยวช่วงงานบุญแข่งเรือนี่ สามารถย่างตั้งแต่ริมโขงไปจนฮอดถนนคนเดินสีหอมเซ็นเตอร์ได้เลย เพราะว่ามันอยู่ติดๆกันเลยครับพี่น้อง บรรยากาศคึกคักอยู่ดีครับ <laughs> ใช่ไหม <laughs> เอาครับ นี่คือบรรยากาศงานบุญแข่งเรือประจำปี 2025 ที่ริมโขงเวียงจันทน์ 2568 บรรยากาศนี่โคตรแน่นริมโขงเลย คนหลายขนาดครับพี่น้อง บรรยากาศนี่สุดยอดอีหลีงานเพิ่นนะ เดี๋ยวคลิปต่อๆไปสิพาไปออนทัวร์เวียงจันทน์แล้วครับพี่น้อง ว่าจะเป็นสีหอมเซ็นเตอร์ แล้วก็นั่งรถไฟเที่ยวไปหาชมทะเลหมอกทางลาวเหนือครับ ติดตามกันด้วยครับ ผมแม่โขงออนทัวร์ครับ พามาเที่ยวลาวเวียงจันทน์ในช่วงออกพรรษาครับพี่น้อง ไข่ปิ้งพี่น้อง ขายช่วงงานบุญเลยครับ